สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์นะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะช่วงเวลาแบบนี้ 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะก็มาพบเจอกับรายการกฎหมายซึ่งเป็นรายการดีๆที่จะนำสาระความรู้นะคะในเรื่องของกฎหมายมาฝากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันด้วยค่ะและที่สำคัญยังติดตามรายการของเราได้หลากหลายช่องทางด้วยนะคะรับชมสดพร้อมกันในเวลานี้นะคะช่วง 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งทางเว็บไซต์ www.policetv.tv นะคะหรือว่าบ้านไหนใช้กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง 203 ค่ะ GMMZ ช่อง 140 หรือว่ารับชมผ่าน AIS Play ก็ได้ด้วยนะคะที่สำคัญก็ยังสามารถดูรายการของเราผ่านทาง YouTube Channel ได้ด้วยค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะกดติดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนสำหรับช่อง YouTube Channel ของเรานะคะ Police TV ยูไซมีเดียนั่นเองค่ะในนั้นมีหลากหลายรายการให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกติดตามรับชมกันนะคะแล้วก็รายการกฎหมายน่ารู้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่โอ้โหมีหลากหลาย EP แล้วก็เป็น EP แต่ละ EP เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะและในวันนี้เราจะพูดกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องที่อาจจะพูดคุยกันในสังคมปัจจุบันนี้ล่ะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการคุมขังคุมตัวนักโทษนะคะทีนี้เนี่ยเวลาคนที่ถูกตัดสินคดีแล้วถูกเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีการดูแลอย่างไรหรือแม้แต่กระทั่งการคุมตัวคุมขังนักโทษสูงวัยสูงอายุเขามีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการพักโทษการขอคุมขังนอกเรือนจำอันนี้มันมีจริงๆหรอเดี๋ยววันนี้นะคะมาหาคำตอบกันค่ะวันนี้แนนอยู่กับพี่ตั้นนะคะ พันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่บอกไปนะคะเรื่องนี้เนี่ยจริงๆหลายคนก็น่าจะให้ความสนใจนะเพราะจริงๆเขาก็อยากจะรู้กันมันเป็นเรื่องราวของอดีตนักการเมืองอดีตนายกรัฐมนตรีและจริงๆเนี่ยมันก็เกี่ยวกับประชาชนทั่วๆไปด้วยเวลาคนที่เข้าไปอยู่ในคุกคนที่เป็นผู้ต้องขังอาจจะถูกดำเนินคดีในตอนที่ตัวเองอายุเยอะแล้วการที่เขาเรียกว่าเป็นนักโทษสูงวัยหรือสูงอายุเนี่ยเขาเริ่มนับอายุกันตั้งแต่เท่าไหร่คะพี่ตั้น
ครับ ครับ คือถ้าจะมองว่า การนับอายุที่ถือว่าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยก็คือคนที่มีอายุ
ค่ะ
ตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปถือว่าเป็นผู้สูงวัยแล้ว
อืม
ที่จะกฎหมายที่จะให้การดูแลเป็นพิเศษ ดูแลทางด้านสุขภาพ ดูแลทางด้านอาหารการกิน ที่มากกว่านักโทษปกติหน่อยครับ
อืม แล้วอย่างนี้มันจะมีอะไรเป็นพิเศษมาควบคุมหรือดูแลหรือมีกฎหมายอะไรที่เป็นฉบับพิเศษเพื่อให้สิทธิพิเศษสำหรับนักโทษกลุ่มนี้ไหมคะ
ก็นอกจากเรื่องอาหารการกินเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือมูลเหตุ ที่จะได้รับสิทธิ์ อื่นๆที่ทางรัฐมีให้
อืม
มันก็จะเอาอายุมาดูด้วยไงอย่างเช่นเรื่องการพักการลงโทษหรือการลดหย่อนผ่อนโทษอะไรพวกนี้นะ ก็จะถ้าอายุเยอะแล้วเนี่ยยังไงถ้ามองว่าเฮ้ยก็สิทธิ์ก็จะอาจจะดูดีกว่าคนที่อายุน้อยกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งคนอายุมากๆพออยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า ความโลดโผนการกระทำที่ มันรุนแรงอะไรในเรือนจำก็คงจะไม่มีอ่ะมันก็จะเป็นมูลเหตุทำให้
อืม
คนกลุ่มนี้ได้รับการพิจารณาเป็นนักโทษที่ดีเยี่ยมดีดีมากอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็อยู่ที่การพิจารณาของคณะกรรมการของราชทัณฑ์ครับ
แล้วทีนี้เวลาหลักเกณฑ์ในการพิจารณาก็คือต้องดูเป็นเคสไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเคสไป
หมายถึงว่าคนที่มีอายุเข้าเกณฑ์แล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าแต่ละคนคือถ้า
จะต้องได้ใช่ครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องได้
แต่ในเรื่องสิทธิพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพดูแลสุขอนามัยต่างๆ
ได้เหมือนกันหมดเพราะว่าเป็นนักโทษผู้สูงวัยเรือนจำก็ต้องมีมาตรการที่มาดูแลมากกว่าคนปกติหน่อย
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนักโทษสูงวัย
ครับ ครับ
แน่นอนว่าคนแก่หรือคนสูงอายุโรคภัยไข้เจ็บมันรุมเร้าอยู่แล้วแหละโรคประจำตัวมันมาตามความเสื่อมของสุขภาพ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจความจำเสื่อมแบบเนี้ยถ้าเวลาเขามีปัญหาตอนที่เขาถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำเขาสามารถที่จะร้องบอกผู้คุมหรือคนที่คุมตัวนักโทษเนี่ยเพื่อไปโรงพยาบาลได้ตลอดเวลาหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ก็โดยทั่วไปก็ลองได้ครับถ้ามีอาการปั๊บก็แจ้งแจ้งปั๊บเขาก็จะมีโรงพยาบาลเรือนจำอยู่แล้ว ของราชทัณฑ์ก็จะมีโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในแต่ละเรือนจำอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ให้แพทย์ตรวจดูว่าป่วยจริงอะไรพอแพทย์ตรวจก็รู้อยู่แล้วและอย่างคนกลุ่มเนี้ยก็จะมีประวัติการรักษาอยู่แล้วไง มีประวัติการรักษาอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเข้าไปครั้งแรกเนี่ยนะเขาต้องตรวจสุขภาพนะมีการกักโควิดอะไรต่ออะไรตามระเบียบของราชทัณฑ์พวกนี้ก็จะมีประวัติการรักษาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าคนไหนมีโรคอะไรประจำตัวยังไง
อืม ค่ะ
มันค่อนข้างจะเสแสร้งกันยาก
อืม
ครับ
ทีนี้คือหมายถึงว่าถ้าหากว่าไปหาหมอ ใน เรือนจำแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีไหมคะว่าถ้าไปอยู่กับคุณหมอแล้วเนี่ยสามารถพักรักษาตัวในโรงพยาบาลของเรือนจำได้หรือว่าหาหมอเสร็จแล้วจะต้องถูกส่งตัวกลับมาที่เดิม
ใช่ครับก็คืออยู่ที่หมอเป็นคนพิจารณาเลยครับเพราะโรงพยาบาลเรือนจำก็จะมีห้องพักเป็นผู้ป่วยในเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าหมอดูแล้วจำเป็นต้องรับรักษาตัวไว้ในโรงพยาบาลก็จะรับไว้รักษาตัวในโรงพยาบาล ส่วนถ้าคนไหนดูแล้วแค่ให้ยากลับไปแล้วก็กลับไปอยู่ที่แดนตัวเองก็จะสั่งให้กลับไปเพราะอย่าลืมว่าตัวเรือนจำเอง มีโรงพยาบาลอยู่ข้างในก็คือโรงพยาบาลอยู่ข้างในไม่ใช่ว่าจะออกมาข้างนอกได้เขาอยู่ในเรือนจำนั่นนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในแดนที่ตัวเองถูกควบคุมนั่นเองครับ
อ้าวแล้วคนที่ออกมารักษาตัวข้างนอกได้ล่ะคะ
คือกรณีนั้นเนี่ยเป็นกรณีที่ โรคที่ป่วยเจ็บเนี่ยอาจจะมีความรุนแรงเกินความสามารถ
อืม
ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้น
อ
ทางหมือก็จะพิจารณาว่าเห็นควรให้ส่งไปรักษาข้างนอกเป็นแพทย์เฉพาะทางที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าโรงพยาบาลเรือนจำ
ม ทีนี้เนี่ยมันต้องมีระเบียบมีวิธีการของเรือนจำในการควบคุมตัวระหว่างอยู่ข้างนอกไหมคะ
มีอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าควบคุม ออกไปรักษาข้างนอกเองเนี่ยอย่างเช่นโรงพยาบาลตำรวจเราเนี่ยก็จะต้องมีการ
อืม
ใส่กุญแจมือนะครับแล้วก็อยู่ในชั้นที่เขากำหนดแล้วก็จะมีเจ้าที่ตำรวจเฝ้าตลอด24ชั่วโมงเป็นลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
และอย่างนี้มีการนับโทษนับระยะเวลาในการคุมขังนับโทษต่อๆกันไหมคะ
นับโทษเหมือนกับขังอยู่ที่ในเรือนจำเลยเพราะตัวเองมาอยู่โรงพยาบาลก็ถูกขังอยู่นะ
อืม
แล้วอาจจะต้องถูกใส่กุญแจมืออยู่ในห้องที่กำหนดออกไปไหนไม่ได้มีตำรวจควบคุมตัวอยู่อย่างเงี้ยครับ
แต่ทีนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจมากเดี๋ยวเอาติดคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเดี๋ยวไว้ค่อยถามพี่ตั้นอีกทีนึงทีนี้ค่ะมันจะมีกรณีของเรื่องของ การ บรรเทาโทษการลดโทษต่างๆแบบนี้ค่ะพี่ตั้นหมายถึงว่าอันนี้เนี่ยคืออยู่ใน
ครับ
การพิจารณาในชั้นศาลถูกต้องไหมคะถ้าในเรื่องของเหตุบรรเทาโทษหรือว่าการลดโทษ
คือ ครับการบรรเทาโทษหรือการลดโทษนะครับ คือบรรเทาโทษเนี่ยเป็นเหตุที่ศาลจะใช้พิจารณาในการตัดสินว่าควรจะลงโทษจริงๆเท่าไหร่
อืม อืม
ได้รับสิทธิ์ในการ ลดหย่อนผ่อนโทษเท่าไหร่แล้วก็ตัดสินไปเช่น
ค่ะ
ให้ลงโทษ5 ปีแต่เนื่องจากคนนี้มีประวัติ
ค่ะ
ช่วยเหลือทางราชการกระทำความดีมาก่อนแล้วก็มี การเขาเรียกว่ารู้แก่โทษ
อืม
บรรเทาความเสียหายกับผู้เสียหาย
ค่ะ
จาก5 ปีลดให้กึ่งหนึ่งเหลือ2 ปี 6 เดือนนะครับก็ลงโทษจริง2
อืม
ปี 6 เดือนก็จะต้องเข้าไปในเรือนจำเพื่อติดคุกเป็นเวลา2 ปี 6 เดือนอันนี้คือเหตุบรรเทาโทษครับ
ทีนี้หมายถึงว่าพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นเวลา2ปี6เดือนและไอ้2ปี6เดือนเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ครับ
มันสามารถที่จะลดลงไป
ลดโทษได้อีก อันนี้ก็คือเป็นระเบียบหรือกฎหมายของราชทัณฑ์เขาโดยตรงเลยว่าถ้าคุณเป็นนักโทษชั้นดี
อืม ค่ะ อืม
โอ้นักโทษมันมีหลายชั้นใช่ไหมครับจนชั้นดีดีมากแล้วก็ดีเยี่ยม
อืม
ดีเยี่ยมนี่คือสุดละ ดีเยี่ยมนี่คือสุดละถ้าเมื่อไหร่มี การกำหนด พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษหรือลดโทษมาเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะได้สิทธิ์ก่อนหรือ ติดไปสักระยะหนึ่งตามที่ระเบียบกรมราชทัณฑ์กำหนดเป็นนักโทษชั้นดีดีมากดีเยี่ยม ก็จะได้รับลดหย่อนโทษจาก2 ปี 6 เดือนนะลดครั้งแรกอาจจะลดไปสัก6
อืม
เดือนเหลือ2 ปีนะครับและลดอีกครั้งหนึ่งปี2
ค่ะ ค่ะ
ปีถัดไปเป็นนักโทษดีเยี่ยมอีก
อืม
ก็อาจจะลดได้อีก6 เดือนอาจจะติดจริงสักปี6 เดือนอะไรเงี้ยครับก็อาจจะออกมาได้เลย
อ้าวอย่างงี้ในปีปีหนึ่งเนี่ยเขามีเรื่องของการพิจารณาแล้วก็การยื่นเรื่องให้มีการลดโทษหรืออภัยโทษให้กับ ผู้ต้องขังในเรือนจำยังไงบ้างคะคือปีหนึ่งอาจจะมีกี่รอบอาจจะปีหนึ่ง
ปีละรอบครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องซ้ำคนเดิมไงมันคนไหนคนนี้มีสิทธิ์ไปแล้วมันมีระเบียบฮะคุณได้สิทธิ์ปีนี้แล้วไม่ใช่ได้ทุกปีมันก็ต้องมีระยะเวลาทิ้งห่างที่จะเอากลับมาพิจารณาใหม่
อ๋อ อืม อืมแล้วก่อนที่จะมีการลดโทษเนี่ยมันจะต้องมีไหมคะว่าต้องติดไปก่อนกี่เดือนหรือกี่ปีถึงจะขออภัยโทษได้
ครับ มีครับ มีกรอบอยู่ว่าคุณจะต้องเป็นนักโทษ ชั้นดีมาแล้วกี่ปีถึงจะได้รับสิทธิการลดหย่อนผ่อนโทษไม่ใช่อยู่ดีก็ปีแรกก็ได้เลยนะครับก็ต้องมีระยะเวลา
อืม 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 ทีนี้มันมีอยู่คำหนึ่งค่ะที่ช่วงนี้อาจจะได้ยินกันบ่อยนั่นก็คือคำว่านักโทษเด็ดขาด
ครับ
มันมีกี่คำคะไอ้แล้วไอ้นักโทษเด็ดขาดเนี่ยคือหมายถึงอะไรเอ่ย
คือนักโทษเด็ดขาดเป็นนักโทษที่ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
ค่ะ
ถึงที่สุดคือ อาจจะเป็นศาลชั้นต้น ตัดสินแล้วปั๊บไม่มีการอุทธรณ์ฎีกา
อืม
ก็ถือว่าเด็ดขาด
ค่ะ
พออุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิจารณาลงโทษแล้วไม่มีฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยอุทธรณ์ฎีกาก็ถือว่าเด็ดขาด
ค่ะ
และสุดท้ายคือถ้ามีการอุทธรณ์ฎีกาไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาตัดสินโป้งจบเด็ดขาดครับ
ก็คือว่าจะเด็ดขาดเนี่ยก็คือต้องถึงชั้นฎีกา คือถือว่าคดีถึงที่สุดแล้วถูกต้องอย่างนั้นไหมคะ
ก็ คดีถึงที่สุดครับจะถึงที่สุดโดยที่ไม่มีอุทธรณ์ฎีกาก็ได้หรือถึงที่สุดโดยคำพิพากษาศาลฎีกาก็ได้
อ๋อ อืมทีนี้ระหว่างเรื่องของการดำเนินคดีอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าศาลชั้นต้นจะมีการตัดสินแล้วตรงนี้เนี่ยคือสามารถที่จะ
ครับ
ร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวได้ไหมคะหรือจะต้องถูกนำตัวเข้าไปเรือนจำเลย
คือถ้าศาลชั้นต้นตัดสินให้มีโทษจำคุกเนี่ย
ค่ะ
หลักการก็คือต้องเข้าเรือนจำเลย นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจำเลยเนี่ยมีความประสงค์จะอุทธรณ์
ค่ะ
แต่ถ้าจำเลยไม่มีความประสงค์จะอุทธรณ์นะ ก็ไม่มีเหตุที่จะต้องปล่อยตัวชั่วคราวแสดงไม่อุทธรณ์ก็คือเด็ดขาดแล้วก็จบใช่ไหมฮะแต่ถ้าจำเลยจะอุทธรณ์
อา
ก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวได้อ้างเหตุว่าตัวเองจะอุทธรณ์ ก็ปล่อยไปและต้องอุทธรณ์นะถ้าไม่อุทธรณ์ก็ต้องเอาตัวกลับเข้ามาเลย
อืม อืมแสดงว่ามันก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของผู้พิพากษา
ใช่ครับ
ว่าจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่า
ใช่ครับ
ซึ่งในหลักการพิจารณาอย่างเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวอาจจะในระหว่างที่อุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วแล้วขออนุญาตฎีกาแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
ระหว่างคนที่มีอายุทั่วไปกับคนที่สูงอายุหน่อยเนี่ยหลักเกณฑ์ในการพิจารณาของศาลนี่เหมือนกันไหมคะ
คือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ยถ้าคนสูงอายุโดยทั่วไปมันก็
อืม
ไอความคิดที่เกี่ยวกับว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเนี่ย
ค่ะ
คนอายุมากจริงมันก็มองว่าโอกาสประเภทเนี้ยมันน่าจะน้อยกว่าคนหนุ่มสาวอ่ะมันก็เป็น
อืม
เหตุหนึ่งทำให้ศาลใช้ดุลพินิจว่าน่าจะไม่หลบหนี
อืมจริงๆเรื่องเงื่อนไขของอายุหรือว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการพิจารณาต่างๆด้วยเนาะเพราะว่าคนที่อายุเยอะคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีจะไปก่อเหตุหรือจะไปทำอะไรเนี่ยมันก็ยากกว่าคนที่ร่างกายปกติ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องใจ ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมขามันก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการคุมขังหรือการถูกเอาไปขังเอาไว้ในเรือนจำเนื่องจากว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแล้วก็ศาลมีคำพิพากษาเด็ดขาดแล้วนะคะว่าบุคคลคนนี้มีความผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องถูกคุมตัวไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวสิทธิ์ต่างๆนะคะของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำซึ่งตอนนี้คนให้ความสนใจกันมากก็คือกลุ่มของ
ครับ
ผู้คุมขังผู้ถูกคุมขังที่อยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นคนสูงวัยละกัน
ครับ
นะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีประเด็นกันอยู่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะแต่ว่าก่อนจะกลับมาคุยเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะไปติดตามกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
รถแท็กซี่จะต้องติดสติกเกอร์แสดงทะเบียนด้านข้าง และในประเทศเปรูมีกฎหมายคมนาคมในเปรูกำหนดให้รถแท็กซี่จะต้องติดเลขหมายทะเบียนใหญ่ๆที่ประตู เพื่อป้องกันการปลอมแปลงและเพิ่มความปลอดภัยผู้โดยสาร ซึ่งใครไม่ติดจะถือว่าผิดกฎหมายเลยนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ทีนี้มาคุยเรื่องของเรากันต่อนะคะเรื่องของ นักโทษสูงวัยซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีประเด็นแหละแล้วก็การที่คุมตัวนักโทษตอนนี้เนี่ยมันก็ประเด็นที่ชัดเจนที่สุดก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีแล้วมันก็มีคนพูดเยอะมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการพักโทษการออกมาคุมตัวนอกเรือนจำรวมถึงเมื่อก่อน
ครับ
เบรกที่แล้วเนี่ยมีการคุยกันไปเรื่องของการเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลข้างนอก ซึ่งจริงๆพี่ตั้นบอกว่าจริงๆมันก็ทำได้แหละ ถ้าหากว่าโรงพยาบาลในเรือนจำเนี่ยหรือว่าในคุกเนี่ยเขาไม่มีความสามารถหรือไม่มีอุปกรณ์ในการรักษาโรคนั้นๆ แต่ทีนี้เรื่องของการนับอายุในการคุมขัง คือจริงๆถึงแม้จะออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการนับต่อถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในเคสเนี้ยทำไมตอนที่ศาลฎีกาท่านตัดสิน ท่านถึงลงให้จำคุกเต็ม1ปีโดยที่มันไม่มีการลดจำนวนวันลงมา เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกคุมขังตัวมาแล้ว1ครั้งอะค่ะ
คือตอนที่ไปเข้าเรือนจำวันแรก ยังไม่ได้อยู่ในเรือนจำไง เราจะบอกว่าสักวันหนึ่งไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ความหมายเนี่ยศาลท่านมองว่า นักโทษเข้าไปปั๊บเนี่ย
มีอาการเลยทันที
ใช่ ก็ยังไม่ได้ข้ามคืนเลย
แล้วคุณหมอก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้
ใช่ ใช่ครับเคสเนี้ยจริงๆอ่ะ ที่ศาลฎีกาตัดสินเนี่ยประเด็นมันก็คือ ไม่ได้ปฏิบัติตาม กฎกระทรวง ที่กำหนดเรื่องของวิธีการนำผู้ต้องขังเนี่ยซึ่งป่วยไปรักษา ภายนอกเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบไงจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนตายน้ำตื้นอ่ะ นิดเดียว อย่างที่ ผมคุยบอกกับแนนไปว่าการที่จะส่งตัวนักโทษในเรือนจำมารักษาข้างนอกได้เนี่ยหมอข้างในต้องไม่หมดความสามารถก่อน
ค่ะ
เนื้อว่าความหมายนะไม่มีความสามารถจะรักษาแล้วคือความรู้ตัวเองไม่ถึงแล้ว
ค่ะ
ให้ไปเฉพาะทางนอกแต่ต้องเป็นความเห็นของหมอไง
ค่ะ
แต่เคสนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้ผ่านหมอโรงพยาบาลเรือนจำ ไปผ่านพยาบาล แล้วพยาบาลที่ตรวจรักษาแล้วพยาบาลก็แนะนำให้ไปรักษาข้างนอกเลยก็เลยเกิดเป็นเนี่ย ก็เลยตัดสินง่ายครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วอะคุณผู้ชมคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปมองความเห็นของพยาบาลได้ถึงจะเป็นพยาบาลวิชาชีพก็เถอะ
ครับ
เนาะต้องฟังความเห็นหรือว่าคำวินิจฉัยของคุณหมอ
ครับ ครับ
จริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจว่าเอ๊ะทำไมก็ถือว่าเข้าไปแล้วนี่ในเรือนจำถึงแม้จะวันเดียวแต่พอออกมารักษาตัวข้างนอกอ้าวแต่ทำไมพอศาลตัดสินปุ๊บมันยังโทษ1ปีเต็ม
ครับ
ไม่ลดลงไปแม้แต่สักวันเดียวอ๋อมันก็คือเหตุผลนี้นั่นเอง
ครับ ศาลท่านมองว่าไม่มีการ เขาเรียกว่าถูกคุมขังในเรือนจำแม้แต่วันเดียวครับ
แล้วทีนี้เรื่องของการเขาเรียกว่า คุมขังเขาเรียกว่าคุมขังนอกเรือนจำใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันมีจริงๆเหรอคะปกติคนที่เขากระทำความผิดมีความผิดเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะตามประมวลกฎหมายอาญาหรือว่าตามพระราชบัญญัติใดๆก็แล้วแต่ที่มีโทษในการจำคุกอันนี้เนี่ยเขาก็ต้องถูกส่งตัวเข้าไปในเรือนจำ
ครับ
แต่ปรากฏว่าลักษณะกรณีแบบเนี้ยมันมีการคุมขังนอกเรือนจำมันคืออะไรคะพี่ตั้น
คือจริงๆในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็มีกำหนดไว้นะการเขาเรียกว่าควบคุมตัวไว้ในสถานที่กำหนด
ค่ะ
หมายถึงว่าก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าต้องมีกฎหมายรองรับอีกส่วนหนึ่งแต่ของไทยเราเนี่ย
อืม
ในเรื่องนี้ <coughs> มันเป็น เหรียญสองด้าน
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ ใช้โดยเสมอภาคกัน
อืม
ทุกคนมันก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เอาการเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำ มาใช้กับคนบางคนเนี่ยปัญหาก็จะเกิดว่าเฮ้ยแล้วสิทธิ์
อืม
คนอื่นล่ะ มันได้เหมือนกันไหมล่ะแต่กฎหมายไทยก็ยังไม่มีมาโดยในอดีตนะครับจนเมื่อประมาณเดือนมีนาของปีนี้นะครับก็เลยมี เขาเรียกว่ากฎกระทรวงออกมา
ค่ะ
ที่จะให้ใช้มาตรการนี้ได้เขาเรียกคุมขังนอกเรือนจำแต่ถ้าจะทำแบบนั้นจริงเนี่ย มันต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ละเอียดรอบคอบและชัดเจนมากๆ
อืม
ต้องตอบกับสังคมให้ได้ว่าทำไมคนคนนี้ถึงได้สิทธิ์ คุมขังนอกเรือนจำได้
อืมเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะถือว่าเป็นการคุมขังได้ยังไงเพราะว่าการเข้าไปอยู่ในเรือนจำคุณผู้ชมค่ะเรือนจำเนี่ยมันก็เป็นที่ที่จำกัดอิสรภาพของคนที่กระทำความผิดอยู่แล้วในนั้นไม่มีอะไรไม่ได้โอ้รู้โลกภายนอกคือไม่มีเลยแต่คนที่ได้รับสิทธิ์ในการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยเขายังสามารถใช้ชีวิตข้างนอกได้แล้วไอ้หลักเกณฑ์ที่มันมีขึ้นมาใหม่เนี่ยคนที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างคะ
ครับ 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 คือคุมขังนอกเรือนจำไม่ใช่ว่าคุณจะไปไหนได้นะครับหมายถึงว่าสมมติว่าคุมขังที่บ้านของคุณเองเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปเดินห้างเดินอะไรเพราะเขาจะต้องมีกำไล
อืม
EM คือตรวจสอบตลอดเวลาว่าคุณอยู่ในที่เดิมนะ อย่างนั้นจะเรียกว่าคุมขังได้ไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่าปล่อยตัวออกไป
ค่ะ
คือเรียกว่าพักการลงโทษอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อา
นะครับแต่อันนี้มันคือเรื่องของคุมขังก็คือต้องขังอยู่ในบ้านสถานที่อื่นนอกจากเรือนจำ
อืม อื
นะครับเพราะฉะนั้นจะไปเดินลอยชายตามห้างอะไรไม่ได้ครับ
ม อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีกรณีของการคุมขังนอกเรือนจำมันก็จะต้องไปแสดงที่อยู่ให้เป็นหลักแหล่ง
ครับ
ว่าเขาจะต้องไปอยู่ที่ไหนรวมถึงอาจจะต้องมีการไปรายงานตัวด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมาตรวจสอบมาอะไร
อืม
ตลอดเวลาเหมือนกันอาจจะมีกำหนดเวลาว่าให้คุณต้องมาตรวจสอบนะว่านักโทษยังอยู่ดี
อืม
เรียบร้อยอยู่ไหมกำไล EM ยังอยู่กับตัวนักโทษตลอดเวลาไหมนะครับ
อืม อืมคือจริงๆเนี่ยถ้าพี่ตั้นบอกแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพเลยเพราะว่าถ้าติดกำไลข้อเท้า EM แล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าถ้าเวลาเราออกไปนอกบริเวณเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเราออกไปตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้
ใช่เขาจะรู้เลยใช่ครับ
มันจะรู้ได้ทันทีว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาออกมาแล้วเขาไปใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปหรือเปล่าหรือว่าปฏิบัติตัวคืออยู่ในสถานที่ที่เขาแจ้งเอาไว้อย่างเดียว
ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องอยู่ในนั้นอย่างเดียวภายในรั้วอย่างเดียวใช่ครับ
มันจะต้องเป็นแบบนี้ มันถึงจะเรียกว่าเป็นการคุมขังเนาะเพราะถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีการจำกัดหรือไม่มีข้อจำกัดแบบเนี้ยมันจะเรียกว่าการคุมขังได้อย่างไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือคำถามนะที่หลายคนเนี่ยอยากจะทราบทีนี้ไอการคุมขังนอกเรือนจำกับที่พี่ตั้นบอกว่าถ้าเกิดได้ออกไปเดินไปไหนมาไหนได้คือการพักโทษไอ้พักการลงโทษนี่คือคนที่เคยติดคุกมาแล้ว
ครับ ภาคการลงโทษใช่ ใช่ครับ
แต่ได้รับการพักโทษ
ใช่ครับ
อันนี้มันมีหลักเกณฑ์ยังไงคะ
คือการพักการลงโทษก็คือการที่ปล่อยตัวนักโทษออกก่อน
อืม
ที่ศาลจะตัดสินออกไม่ใช่ศาลตัดสินออกก่อน
จะถึงกำหนด
ตามคำพิพากษาเช่นตัดสิน5
อ่า
ปีปรากฏว่าติดมาสักระยะหนึ่งก็
ค่ะ อืม
ออกไปแต่ทีนี้ว่าคนที่ได้พักการลงโทษมันก็มีกฎเกณฑ์ค่อนข้างละเอียดหนึ่ง
ค่ะ
นักโทษคนนั้นเนี่ยต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด
อืม
หมายถึงว่าคดีสิ้นสุดไปหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วข้อที่สองคือต้องติดคุกมาสักระยะหนึ่งแล้วอยู่ในเรือนจำมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
เช่น นักโทษ ชั้นเยี่ยมนะครับต้องติดคุกมาแล้ว
ค่ะ
อย่างน้อย2 ใน 3 เหลือเวลาที่ติดคุกอีก1
อืม
ใน 3 เข้าใจความหมายไหมครับเช่นเอางี้ดีกว่า9สมมุติว่าโดน
อืม ค่ะ
จำคุก9 เดือนเนี้ย
ค่ะ
9 เดือน9 เดือนแสดงว่าต้องติดมาแล้วอย่างน้อย 6เดือน
6 เดือน
เหลือเวลาอีกแค่ 3 เดือนใช่อย่างเงี้ยสามารถที่จะเสนอเรื่องขอพักการลงโทษได้
อา 3 เดือน อา
แต่ถ้านักโทษชั้นดีมาก
ค่ะ
ก็ต้อง ติดมาแล้วอย่างน้อย1 ใน 4ไม่ใช่เหลือ1
อืม
ใน 4
อืม
คือพูดง่ายว่าต้องติดเยอะหน่อย
อืม
1 ใน 4เยอะนะสมมุติเราแบ่งเป็น5ส่วน5 เดือน
ค่ะค่ะ
5 เดือนต้องติดมาแล้ว4 เดือนเหลือเวลาอีก1 เดือน
1 เดือน
ถึงจะพักได้ถ้านักโทษดีมากแต่ถ้าชั้นดีเฉยๆเนี่ย
อืม
นะครับต้อง1 ใน 5 1 ใน 5เมื่อกี้นี้เรา1 ใน 4ต้อง4ส่วนที่ติดมาแล้ว4ส่วน
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า1 ใน 5ก็คือ ใน5 เดือนเนี่ยคุณต้องติดมาแล้ว4
อืม
แล้วก็เหลือ1 เดือน
อืม
ส่วนเมื่อกี้ ดีมาก
อืม
เขาเรียกอะไรนะ1 ใน 4
ค่ะ
แสดงว่า ติดคุก4 เดือน
อืม
ติดมาแล้ว3 เดือน
อืม
เหลือ1 เดือนเพราะนั้นระยะเวลามันก็จะลัดหลั่นกันไป
อืม อืมก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการแบ่งลำดับชั้นของนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือว่าจะมีชั้นที่ดีเยี่ยม
ดีมาก
ดี ดีมากแล้วก็ดี
แล้วก็ดีใช่
ดีเยี่ยมนี่คือดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการพักโทษของเขาอาจจะได้รับการลงโทษมาแล้วสักพักหนึ่งก็คือ2ใน3
ครับ ใช่ครับ
ก็อันนี้เนี่ยสามารถที่จะขอพักโทษได้
ครับ
ส่วน ดีมากดีมากเนี่ยก็จะเป็น4
ครับ
1 ใน 4
1 ใน 4 ใช่
ส่วนดีก็คือ1ใน 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องติดคุกมานานกว่า
ใน 5 ครับ
ชั้นเยี่ยมหน่อย
ครับ
นะคะมันก็จะเป็นลำดับในการพิจารณาของแต่ละเคสไปแต่ทีนี้เนี่ยอย่างเคสของอดีตนายกรัฐมนตรีเองนะคะมันก็จะมีการพูดคุยกันว่าโอ้ยถ้าอย่างนี้เข้าไปในเรือนจำเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษหรือคืออาจจะไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวมันจะมีหลายครั้งนะคะที่เราได้เห็นว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่ากลุ่มคนที่อาจจะมีบทบาทในสังคมทีนี้เวลาถูกพาเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย เขาจะต้องมีมาตรการในการคุ้มกันหรือว่าดูแลเรื่องของความปลอดภัยของนักโทษกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งหรือเปล่าคะ
ก็คืออย่างที่คุยไปเรื่องของสุขภาพอนามัย ยิ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเพราะนั้นการดูแลก็ต้องดีกว่าคนที่แบบยังหนุ่มสาวอยู่โดยธรรมชาติต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้น <coughs> การดูแลตรงนี้ก็จะมีเหตุผล เหมือนกันนะครับอย่างเช่นท่านอดีตนายกเนี่ยก็อาจจะ ได้รับการพักการลงโทษได้ในอนาคตเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าท่านติดเป็นนักโทษดีเยี่ยมเนี่ยชั้นดีเยี่ยมนะครับก็2ส่วน
อืม
เราก็แบ่งเลยครับ1ปีมีกี่เดือนนะ12เดือน
ค่ะ
<coughs> แบ่งเป็น3ส่วนส่วนหนึ่งก็คือ4เดือนใช่ไหมครับ2ส่วนก็คือ8เดือนเพราะฉะนั้นถ้าท่านติดคุกโดยมาแล้ว8เดือนท่านก็สามารถที่จะพักการลงโทษได้ใช้สิทธิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเป็นมันไม่ใช่สิทธิ์ของผู้ต้องขังนะมันเป็นประโยชน์ที่ทางรัฐเนี่ยจัดให้กับนักโทษ
อ
เพราะฉะนั้น
ืม
พอครบ8เดือนเนี่ยท่านก็สามารถยื่นคำร้องต่างๆเพื่อจะขอพักการลงโทษได้เข้าเงื่อนไขแต่ต้องเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
อืม อืมทีนี้เรื่องของ
ครับ
การที่ให้มีการพักการลงโทษการดูแลผู้ต้องขังที่สูงวัยเนี่ยพี่ตั้นมีความคิดเห็นยังไงคะกับกฎหมายหรือว่าข้อระเบียบที่มันมีการออกมาที่อาจจะแตกต่างกับ ผู้ต้องขังปกติทั่วไป
คือมุมมองผมนะผมมองว่าคนที่อายุมากเนี่ยไม่ต้องอยู่ในเรือนจำอยู่ข้างนอกก็ทรมานเหมือนกันนะ แล้วเราต้องคิดอย่างนี้ด้วยนะอย่าเพิ่งไปมองเรื่องของไอ้เขาทำโทษมาไอ้
อืม อืม
ร้ายแรงมาขนาดไหนใช่ใช่
เขาเป็นใครทำอะไรมาอืม
คือ อยู่บ้านมันก็ยังเหนื่อยเลยบางทีจะขยับตัวจะทำอะไรจริงป่ะ
อา
ถ้าไปอยู่ในเรือนจำ แล้วถูกปฏิบัติแบบคนหนุ่มสาวผมว่ามันก็จะ ไม่เป็นธรรมกับเขาเท่าไหร่เพราะสภาพร่างกายเขาเองหนึ่งจะลุกจะนั่งก็โอยอยู่แล้ว
อืม ค่ะอืม
นะครับมันก็อาจจะต้องมีสิทธิพิเศษอะไรที่มากกว่าคนหนุ่มสาวหน่อยมันจะได้ให้เขาอยู่ในสังคมและมีโอกาสมาอยู่
อืม
ออกมาด้านนอกได้นะครับไม่ใช่จะต้องพูดง่ายให้ติดจนตายไปในคุกก็มันก็ไม่ไหว
อืม อืม
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันหน่อยนะคะว่าคุณผู้ชมทางบ้านมีความสงสัยอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะอย่างกรณีที่เป็นนักโทษชายแล้วก็หญิงเนี่ยค่ะวิธีการลดโทษหรือว่าขออภัยโทษอะค่ะมันมีข้อแตกต่างไหมหรือว่า
ครับก็คือหลักการปฏิบัตินะครับ นักโทษชายนักโทษหญิงไม่ว่าจะสิทธิ์ต่างๆของนักโทษนะครับก็จะมีหลักปฏิบัติเหมือนกัน เพราะว่าตัวนักโทษหญิงเองเนี่ย มันก็ได้รับสิทธิ์ที่จะถูก ขังในเรือนจำที่เป็นเฉพาะของผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็อยู่กับผู้หญิงต่างหากก็ส่วนนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่นักโทษหญิงจะได้รับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันครับไม่มีแยกว่าเฮ้ยนักโทษหญิงจะได้สิทธิพิเศษมากกว่านักโทษชายใช้กฎเกณฑ์และหลักการปฏิบัติเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของ ความเท่าเทียมกันอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่พอเข้าไปถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยคือความเสมอภาคหรือสิทธิต่างๆเนี่ยเขาก็มีเท่ากันนั่นเองคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะรู้เรื่องของสิทธิ์ของผู้ต้องขังนะคะ
ครับ ครับ
พี่ตั้นเองมีการคุยกันไปแล้วกับคุณฟารุกก่อนหน้านี้คุณผู้ชมไปย้อนดูได้ใน YouTube Channel Police TV UCI Media นะคะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหถ้าจะให้คุยกันเนี่ยมันก็คุยกันได้ยาวเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากรู้เรามีคุยกันไว้แล้วนะคะซึ่งพี่ตั้นคุยกับคุณฟารุกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั้นนะคะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้น
ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะใครเปิดมาช่วงท้ายของรายการอย่าลืมค่ะไปย้อนดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้แนนพร้อมพี่ตั้นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ